โอ้โหเอลสูกับเทียนบ่ถืกกันยิ่งนักเลยบัดทีนี้ เผลอลงทีเดียวแตกบัดทีนี้
Praise the glory of the light.
เออ มันวิญญาณมากนะโดดซับหัวให้
Eh?
กลับแล้วเอลสู เอเตกลับแล้ว กลับบ่มัน
I will crush the heresy.
เฮ้ยเพ่น
ยังอยู่ในเมืองแค่นี้ที่คิวอ่ะ พอแล้วมันแล้ว
อื้อหือ
ว่าแล้ว
อยู่คนเดียวไปก่อนได้เลยกลับไปเติมเลือด
We are always watching.
<laughs> กินยากเลยเกมนี้บัดทีนี้แม่ ห่ามึงเอ้ยจังหน่อยมีสกิลก็บ่คิดย้านปานใดเด้อ
เพื่อเปิดบัตรทหาร
Here comes the Inquisition. Praise the glory of the light.
เอามาผู้เดียว โอ้กูโดนใบ ต้องซอยตีตัวนึงให้มันโอ้โห สวยมากพี่เหลิมสวย จริงมันพี่เหลิมโคตรเท่
ว้า
โอ้
มาขี้โม้แล้ววะ
<laughs>
<laughs> เอาหาย
เอานัดกูมีองค์ลงละ
I will crush the heresy.
บ่ได้วะ โอ้
เงืดใจพี่หลายเลยวะตามแต่ขาเลยคนแม่ง
โอ้ยสวยซั่นน่ะ
สู้ไหมสู้ไหมสู้สุดไหม
ไม่อย่างกูรอดเนี่ยนี่มาอยู่เนี่ยหามงเลย
Wickedness pervades.
ไกลตื่นเลยไกลตื่นเลยวะเนี่ย
บ่ตื่นดอกนั่นน่ะมันจะแห้งหลงกล
มาแม่มาแม่ลมมาแม่ลมอย่างนั้นนะ
ร้านร้านไปร้านไปร้าน
Comes the Inquisition.
โอ้ยมันก็สกิลเร็วโพด
ไปบ่เด้อนะไปเด้อนะระวังเด้อนะ
เริ่มมันกำลังขึ้นไปหามึง
โอ้ย เอาเน็ตหลุดเอาเน็ตหลุด
เพ่นไปเลยเพ่นไปเลย
โอ้ยเป็นหยังก็เน็ตแม่งเน็ตหลุดเน็ตหลุด
บลูเพนบลู
โอ้ยโอ้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุดโอ้ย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 ซักเถอะ
We are always watching.
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เอาเลยนัด
ปิงปิงปิง
ตายดอก เริ่มตายแล้วมึงอ่ะ เริ่ม
ปิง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 
ปิงเนี่ยมันไม่มีจักตัวดอกอยู่นี่
โอ้โหเน็ตไหมไม่กี่ไร่เท่าวะ
Praise the glory of the light.
ดีมาก มีปิดป้อมโอ้แต่ห้องกับผสมควรนะเข้าไปดอก
Wickedness pervades.
เอาบ่ล่ะ
โอเค
มี3ตัว เฮ้ยแต่กูไม่มีเหี้ยอะไรแล้วนะ
โอ้โหบ่ได้วะเขียนมาอีกแล้วบักนี่แม่ชัดดาวกูเสือบัดนี้อู้ใจดีดี
โอ้ยบักบาด บักนายหี แหม่มึง หิวกูไรเอาตายกันเบิด
เอาตาย <laughs>
หิวกูไรสู้
โอ้ยเขียนคือเกือบแต่ว่า
Double kill.
โอ้เวลาเกิดโอเคสนะได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
Pedalin Khosunyan Kozi.
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เวลาเกิดอ่ะบอกเลยว่าคอมโบเดียวตาย
ยานได้เอลสุยานแล้วเอลสุยานแล้ว
Here comes the Inquisition.
บ่ได้บ่ถึงว่ะ
เอลซุแม่มึงอะไรเอลซุ
Your team has destroyed a tower.
ฮายาเตะ
ว้ายบ่ถึก หามันนี่แหม
Praise the glory of the light.
ฟาดล้างไปดิ
โอ้ย
เอามึงบอกการบินแอร์ไลน์เป็นว่าของหัน
Enemy double kill.
มึงไม่ลองเรียกอยากมีชีวิต
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยสวยว่ะ
Down. Shut down.
ไปเลยไปเลยหนีแม่ เออเอาสนะยิ่งเข้าไป
Enemy has been defeated.
อยากมีชีวิตไปนัดเพื่อนมึงกับห้องไป
อืม
<laughs> เงียบพับฟองเสียกูบอกให้เบ้า อยากมีชีวิต
มาผมต้องถามสิ
อยากมีชีวิต เล่นคอมเนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงแมงมันบ่ฮ้อนนี่ล่ะ เลยมึงบ่ฝึกเอลซูเล่นอยู่คอมบอกเลยว่าโหดกว่ามือถืออีก
เออมันโหดโพด เขาก็สิจมให้ละ ถ้ามันก็จมอยู่นี่
ไปแล้ว เว้ย
We are always watching.
จะตายแล้วห้องมาเด้อ
เทียนมิด ตุมตุนตา
อยากมีชีวิตมันแล้วแต่ตัวนั่งตัวกากนั่งตัวก็ดี
นี่ <laughs> สมนะ
มีชีวิตเลือดเหลืออยู่ตะกี้นี่
เสือ เกียวสุบินได้
หนีแม่หนีแม่หนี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 กูซอยไม่ได้เลือดต่ำ หนีหนีหนี
โอเค thank you
เอา อีเวนมาลากูตลอดอีสันดาน
โอ้ยบาย
โอ้โห ไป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 เริ่มนี้ เออยิงสุมันสวยอยากมีชีวิตไหมเพื่อนห้องไม่นัด <laughs> เออปัด <laughs>
ไหว
Enemy has been defeated.
เขาว่าตาย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
นัด อีก 10 วิบวกกับมันได้
ผมก็ลงแล้วมั้ง
Your team has
เอออีนั่นไปแล้วอีนั่นไปแล้ว
tower.
เนี่ย
Ultimate.
อีขาว่าจะขายอีสันดานเลย
Your team has
เริ่มกันมึงจะตายบอกมาเด้ออยากมีชีวิตวางจ้ะ อยากมีไป
โอเค
อยากมีไปดิ
อ่า
ยังเต็ม
อยากมี
<laughs> รู้กับใจร้ายนะปล่อยให้บัตรตีตากผู้เดียว จริงๆแล้วอันดาร์กอันนี้มันเอาไปปล่อยหน้าบ้านเขาไว้ได้เนี่ยต้องไปปล่อย หน้าป้อมเลย
เจ็ดมันทำมาขาเลยวะ
Onslaught.
รอดมึงบ่รอด
I will crush the heresy.
โอ้คิดว่าเป็นน้ำไฟนะมันเฮ็ดให้เน็ตปิงเงิน
เอามาตามดางมาเนี่ยตามดางมา
โอ้แบบ
เอาลางเขาวิ่งผู้ใดดัดลาง
บนพลเวลาเอาบนนะกูจะปล่อยบน เอากับเขาเด้อเขากูจะนั่นได้
Wickedness pervades.
เขา
เอาเลยนะ
กลางอะเขา
อยากมีชีวิตไหม มีผู้ใดห้อง
Here comes the Inquisition.
Your team has destroyed a tower.
อ๋อหั่นน่ะ
ยิงไปยิงไป
Shut down. Bloodbath.
พอละพ่อ
An enemy has been defeated.
ครับจบครับมีปานอะไรอะไร
An ally has been defeated.
เริ่มเพื่อนมึงโหดไปแล้ว เฮ้ยมึงมาตายตัวนี้ห่าเอ้ย
เฮ้ย
นี่ ไปแรกๆก็รอดอยู่แล้ว
โหดเถอะวะ
จบซะปักยิ่งอ่ะปักยิ่งอ่ะ
อะไรวะ
กูก็อยากจะจบอยูนบ่ได้
ตัวไปเขาเคลียร์เก็บเนาะ
ป่าเอ้ย กูก็ปกป้องบักห่านี้ดีเด้
Legendary!
ห่านี่มันก็มาหาซุ่มอยู่อันหน้าบ้าน
An enemy has been defeated. Legendary!
เนี่ย
อืม
ปกป้องมึงดีป่ะเพื่อน
อืม
เอาละ
An ally has been defeated.
จบซะ ตามทางตามทาง
Enemy has been defeated.
อยากมีชีวิต
<laughs>
Victory!